รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ รถเก๋งมือสองราคาประหยัดนะคะ ห้าหมื่นแปดพัน บาทกับรถ Honda Civic Dimension เครื่องยนต์ วีเทค ค่ะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สี่ นะคะ รถเก๋งบ้านๆ ไม่เรืองแสง เครื่องดี เกียร์ดี ภายในสวย รถทรงดีเหมาะสำหรับทุกการใช้งานนะคะ แอร์เย็นค่ะ ของแต่งก็พอมีนะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ ราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ มีเล่มเอกสารพร้อมโอนได้เลยค่ะ ภาษีพรบปี หกแปด นะคะ รถอยู่แถวบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี สำหรับท่านใดที่ถูกใจคันนี้นะคะ เรามีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ โทรคุยเจรจานัดหมายนัดดูรถด้วยตนเองค่ะ อย่าลืมไปดูก่อนด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์และความสบายใจของตัวท่าน รถมือสองเน้นตามสภาพตามราคานะคะ สวัสดีค่ะ